ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Infinix Hot 11 ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นตัวเกม Free Fire นะครับ เรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกม Free Fire เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed จากค่ายใบพัดสีฟ้าครับผม พร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีตัว Darling Engine Game นะครับผมเป็นตัวเกมที่เป็นตัวเครื่องมือช่วยเนาะที่ให้ทำให้เราเล่นเกมเนี่ยได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ smooth นะครับ นี่ Garena ครับผม ก็เป็นโรคประจำตัวของเขานะครับ หรือว่าผมหาไม่เจอเนาะก็ตรงนี้ยังเป็นแถบดำอยู่นะครับ ยังหาวิธีแบบบังคับให้เต็มหน้าจอไม่ได้จริง ๆ แต่ว่าตัว PUBG ตัว ROV เนี่ยมีนะครับ แต่ตัว Free Fire เนี่ยผมหาไม่เจอจริง ๆ ไม่ว่าจะเข้าไปปิดเปิดจอแหว่งเนี่ยต้องคงตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่มาครับไม่มาจริงๆ ลองมาหมดแล้วนะครับ โอเค เรามาดูตั้งค่าแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย CPU เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับราคา ราคาเนี่ย 4,499 บาท CPU เป็น Mediatek Helio G70 ครับ ซีรีส์ G นำหน้าก็เน้นในเรื่องของการเล่นเกมเน้นเรื่องตัวกราฟิกอยู่แล้วนะครับ เข้าตั้งค่ามานะครับผมมาที่ตัวกราฟิกครับ ก็กราฟิกเนี่ยมีขั้นสูง ความคมชัดเนี่ยมีขั้นสูงนะครับ มี Shadow เปิดได้ครับ ผมเลือกเป็นสีสันสดใส frame rate มีขั้นสูงนะครับ ก็ถือว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยแรงนะครับ แล้วก็เปิดตัวกราฟิกได้เยอะเลยเนาะ เปิดได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวจอแหว่งเนี่ยเปิดไว้แล้วนะครับ ลองเข้าลองออกหลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่มาจริง ๆ ครับ ไม่มาจริง ๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค เลือกเป็นโหมดทีมแล้วกัน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมปิดเสียงลำโพงไว้อยู่นะครับ เพราะว่าช่วงเข้าเนี่ยดนตรีของเขาจะมีลิขสิทธิ์นะครับลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ เป็นลำโพงคู่ DTS เลย เสียงเนี่ยโอ้โห แยกเท้าซ้ายขวากระหึ่มชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็คงต้องใส่หูฟังเล่นนะครับผม ตัวหน้าจอนะครับ การแสดงผลของเขาเนี่ย ตัวจอขนาดอยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ ความละเอียดได้มาเป็น Full HD Plus เลยนะ เฮ้ย มือถือที่ขายใน rate ราคา 4,000 กลางๆ ได้จอ Full HD Plus นะครับผม โห สเปคไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ตัวแรมเนี่ย Ram 4 Rom 64 นะครับ CPU ก็อย่างที่ผมพูดไปครับ ซีรีส์ G ทาง MediaTek เนี่ย เน้นกราฟิกในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วเนาะ เป็นซีรีส์ 7 ครับ 70 เนาะ MediaTek Helio G70 นะครับ กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 2 เลนส์นะครับ ความละเอียด 13 ล้าน แล้วก็มีเลนส์ AI แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย 5,200 มิลลิแอมครับ ใช้งานมาก็รู้สึกว่าค่อนข้างอึดมากๆเลยนะครับ ความร้อนก็ถือว่าคุมได้ดีนะ คุมได้ดีนะครับ ในเรื่องการควบคุมความร้อน แล้วก็การกินพลังงานของเขาเนี่ยถือว่าโอ้โหค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับการกินพลังงานของเขา มันแล้วมันแล้วเฮ้ยให้เรานำเหรอเราไม่นำนะเราจะตามเนี่ยดูตัวรายละเอียดในเรื่องตัวหน้าจอครับจอ Full HD อ่ะมันก็ ถือว่าโอเคนะครับ ราคานี้ได้จอ Full เนาะ เนี่ยครับโอ้โหกราฟิกสวยมากครับดู เห็นไหมเอ่ย โอ้โห เล่นเกมรายละเอียดชัดเจนมากครับโอ้โหดูครับเพื่อนๆดูตัวจอ กลางร่มแล้วครับผมเลิกแล้วกัน ฟื้นเร่งความเร็วอึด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 ลงตรงไหนดีขอให้อย่ามีคนนะถ้ามีคนมาผมเชื่อว่าผมเอาชีวิตไม่รอดแน่นอน อึ๊บ โอเคขออนุญาตปิดลำโพงแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีเสียงแบบ ไม่สุภาพออกมานะครับโอ้รายละเอียดพื้นนะครับดอกยงดอกหญ้าชัดเจนดีมากครับรายละเอียดนี่ช่วงที่เข้าแบบเงามืดๆ ก็ยังมองเห็นรายละเอียดของตัว สิ่งของต่างๆได้ชัดเจนดีนะครับถือว่าโหยแจ่มเลยครับเอาตรงๆเลยนะถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณ 4,000 กลางๆนะครับอยากได้สมาร์ทโฟนที่ เน้นในเรื่องการเล่นเกมสักนิดนึงเนี่ย แบรนด์ Infinix นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยที่เพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็สเปคราคาที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่ ครบแล้วก็คุ้มมากๆเฮ้ยคนอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมขออนุญาตวิ่งหนีคนก่อนแล้วกันกลัว test ไม่จบนะครับ โอ้ โหสบายครับสบายเพื่อนๆ โอ้โห เนี่ยพอวิ่งออกแดดนะครับก็รายละเอียดมาชัดเจนสวยงามมากๆครับ ก็ยอมรับกันตามตรงเลยเนาะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นยุคทองของเขาจริงๆสำหรับ Infinix นะครับ เป็นแบรนด์ที่คนเนี่ยถ้านึกถึงนะครับก็ต้องนึกถึงมือถือที่สเปคแบบเทพๆดีๆราคาแบบคุ้มๆนะครับราคาประมาณ 4,000 3,000 ต้นๆเงี้ยที่สเปคมาโหดๆนะครับ โอ้โห อุ้ยยิงมาจากตรงไหนวะ โอ้โหหลังคาเอ้ายอมตายก็ได้วะ โอ้โหจบปิงเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโดดอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็โดดเป็นรอบที่2แล้วนะครับรอบที่แล้วก็รอเพื่อนชุบนะครับแต่เขาก็ไม่ชุบให้มันนานเกินก็กดออกมาโดดใหม่ดีกว่า โอเคครับเอาจริงๆเลยนะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกม Free Fire กราฟิกสวยครับแต่ว่า ติดอย่างเดียวผมติดอย่างเดียวก็คือในเรื่องตัวหน้าจอเนี่ยหาไม่เจอจริงๆเนาะที่จะทำให้เขาแสดงผลได้เต็มหน้าจอนะครับอย่างอื่นแบบไม่ติเลยในเรื่องความลื่นไหลความ smooth เนี่ย ใช้ได้ครับความร้อนคุมได้ดีกราฟิกรายละเอียดต่างๆเนี่ยแสดงผลออกมาได้สวยงามมากๆครับและที่สำคัญตัว CPU เนี่ยก็เป็นตัวแรงเนาะแล้วก็ความร้อนเนี่ยก็คุมได้ดีนะครับ จอก็เป็นจอ Full HD ครับรายละเอียดเนี่ยชัดเจนมาก นี่เป็น scope นะครับ โอ้โห ผมว่าถ้าเพื่อนๆที่หามือถือที่สเปค แรงๆดีๆหน่อยเอาไว้เล่นเกม Free Fire นะครับราคา 4,000 กลางๆนะเวลาปัจจุบันเนี่ยผมว่าต้องมองครับต้องมอง สำหรับเจ้า Infinix Hot 11 เนี่ยก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงมาจากตรงไหนวะ มาสิบอทเหรอบอทเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหยิงมาจากตรงไหนวะ <laughs> อ่ะยอมตายก็ได้วะเพื่อนๆก็ไม่มาช่วย โอเคเรียบร้อย ตายเรียบร้อยแล้วครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า Infinix Hot 11 ลองเล่นเกม Free Fire ถือว่าทำออกมาได้ดีครับกราฟิกสวยความร้อนคุมได้ดีแล้วก็ในเรื่องตัวความลื่นไหลความ smooth แล้วก็ feeling ในการ touch เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับสเปคของเขาเนี่ยราคา 4,499 บาทนะครับสเปคดีมากๆครับได้จอ 6.6 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับแล้วก็ ตัวแรมเนี่ย Ram 4 ROM 64 เนาะแล้วก็ตัว CPU ก็อย่างที่ผมพูดไปครับ Mediatek Helio G70 ครับเป็นตัวแรงครับโอเค ยังมีชีวิตต่อได้โดอีกหนึ่งเกมครับผมมาดูกันว่าผมจะ เอาชีวิตรอดได้ไหม โอ้โหไม่รอดแน่นอนครับถ้าจะไปโดดใส่คนขนาดนั้น เขาได้ปืนมาก่อนแล้วผมจะรอดได้ไงล่ะ <laughs> วิ่งอย่างเดียวครับผม จำเอาเลยครับผมวิ่งเหมือนพี่ตูนอย่างเดียวเลย รายละเอียดนะครับตัวเกมเนี่ยโอ้โหมาครบเลยครับแบบจัดเต็มเลยได้ปืนแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่ ดูสิอยู่ไหนเมื่อกี้เจอตัวอยู่ตรงนี้มาสิลองฟันให้ดู เพื่อนๆชุบเร็วเนาะก็ได้เกิดเร็วนะครับ เมื่อกี้ผมรอตั้งนานเกมแรกอะเพื่อนไม่ชุบเลยครับ <laughs> โอเค ไปต่อเราไปต่อไปต่อ อยู่ใส่วะเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับดูท้องฟ้าต้นไม้ พื้นนะครับสวยมากครับสวยมาก ความร้อนเนี่ยคุมได้ดีนะครับถึงแม้ว่าตัวรายละเอียดจะชัดเจนขนาดนี้แต่ความร้อนของเขาเนี่ยถือว่า ตามเลยดีกว่าบู๊เลยดีกว่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว มา ผมจะชุบเพื่อนผมยังไงล่ะทีนี้ ยังไม่ตายเนาะยังไม่ตายยังไม่ตาย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยครับอยู่ในที่แสงน้อยๆเขาก็แบบ เอ้าโอ้โหอะไรวะโอ้โห ก็โอเคครับผมเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม Free Fire บนเจ้า Hot 11 นะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับ 4,499 บาทไม่ผิดหวังแน่นอนครับอยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ